งแหลก โอ้วันหลังไม่กล้า
โหวิ่งเร็วว่ะไอ้สัตว์มึงใช้อะไรวะ ไอ้เหี้ย ดูนะครับ โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะไอ้สัตว์มึงดูเลย ล่วงมาเด เยสกระโดดไกลไอ้เหี้ยแต่ละคนไอ้เหี้ย
เซิร์ฟอะไรวะ
อินเนปชั่นอัดคลิปอยู่ เจอทั้งกระโดดไกลเจอทั้งวิ่งเร็วเลยไอ้เหี้ย โดยนี่ตัวปี๊ดตัวปี๊ด
ไอ้แม่เฮ้ยแล้วพวกไอ้นี่ตาหวานให้พร้อมเลย
มีสองคนแล้วก็ชนะได้เลย
เออ มือนะมึงเหี้ยไล่ต่อยแม่งเลย
ดูดิไม่วิ่งอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ย นี่ที่นี่ก็กระโดดไกลโอ้โห แต่ละคนพ่อมันจำยุทธเดี๋ยวไอ้สัตว์พ่อมันจะหลงเนี่ย ดูดิดูวิ่งดิดูวิ่งดิ เย็ด ไม่อยากจะบอกนะครับว่ากูอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ทำไมรู้จักชายอ่ะ
อืมก็มันหลี ซี เอส อ่ะ